นี่คือวัดศักดิ์สิทธิ์ที่ตั้งอยู่บนเกาะกลางลำน้ำมูลแห่งอุบลราชธานี ที่นี่วัดดอนธาตุ หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าเกาะดอนธาตุ อยู่ที่บ้านทรายมูล อำเภอพิบูลมังสาหาร เป็นวัดที่ต้องนั่งเรือข้ามฟากไป บริการฟรีจากชาวบ้านในพื้นที่รับส่งถึง 5 โมงเย็น เดิมที่นี่เคยเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมและที่จำพรรษาของหลวงปู่เสา กันตสีโล ซึ่งท่านเป็นอาจารย์ของหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ที่นี่โดดเด่นด้วยเจดีย์พิพิธภัณฑ์ให้เข้าไปกราบสักการะอัฐิธาตุของหลวงปู่เสา รวมถึงมีประวัติรูปภาพและเครื่องอัฐบริขารต่างๆ ของหลวงปู่ อีกหนึ่งจุดสำคัญขอพรรูปปั้นหลวงปู่เสาและหลวงปู่มั่นในกุฏิบูชาคุณ และยังมีพระนอนคอนสวรรค์วิเวกพุทธกิจศาสนา รวมถึงริมน้ำทางเข้าวัดขอพรองค์พญานาคสีขาวนวลและองค์พระแก้วมรกต ท่ามกลางบรรยากาศสงบร่มรื่นรายล้อมไปด้วยป่าธรรมชาติและต้นไม้ใหญ่โดยเฉพาะต้นยางนา เหมาะแก่การมาปฏิบัติธรรมสงบจิตใจ รวมถึงสามารถมาปล่อยปลาและให้อาหารปลาริมน้ำได้อีกด้วย เป็นอีกหนึ่งที่เที่ยวที่ไม่ควรพลาดที่นี่อุบลราชธานี